การพัฒนานวัตกรรมกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจ ชื่อนวัตกรรมดนตรีรองเงงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กรอบการเรียนรู้ที่ 3 ความหลากหลายมรดกทางวัฒนธรรมโมดูลที่ 15 โรงเรียนวัดสุวรรณากร อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี โรงเรียนวัดสุวรรณากรตั้งอยู่ในบริบทเขตชุมชน และล้อมรอบกับพื้นที่ของหน่วยงานราชการ เช่น เทศบาลตำบลบ่อทอง ค่ายอิงคยุทธบริหารกองกำลังทหารอากาศเฉพาะกิจที่ 9 สนามบินบ่อทอง จังหวัดปัตตานี โรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหารตลาดนัดบ่อทอง และศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษาจังหวัดปัตตานี ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนในชุมชน โรงเรียนวัดสุวรรณากรได้ใช้แนวคิดของแผนยุทธศาสตร์ การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดปัตตานีในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เชื่อมโยงกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจสู่การปฏิบัติตามบริบทของพื้นที่เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาผู้เรียนตามความพร้อมและจุดเน้นของสถานศึกษาโดยเลือกใช้หลักสูตรตามมาตรา 25 หลักสูตรประเภทที่ 1 หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 หลักสูตรที่ใช้ดังกล่าวครอบคลุมสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 โดยนำกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจซึ่งมีเป้าหมายคือสร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองอัจฉริยะเมืองอัจฉริยะ Smart People Smart City ในกรอบที่ 3 ซึ่งเพิ่มโมดูลที่ 15 เรื่องดนตรีรองเงงมีการสืบสานดนตรีพื้นเมือง โดยวงอาเนาะบูหลัน มายาวนานถึง 19 ปี โดยมีครูผู้ดูแลวงอาเนาะบูหลันคือครู wachirapan pupong อันเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดสุวรรณากรมีการบูรณาการสาระการเรียนรู้ที่หลากหลายตอบสนองความสามารถความถนัดความสนใจของผู้เรียนและสภาพภูมิสังคม รวมทั้งมีกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะกระบวนการคิดวิเคราะห์เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถ และทักษะการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม การสร้างวินัยการมีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนานวัตกรรมหลักสูตรสถานศึกษาเชื่อมโยงกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจเพื่อนำหลักสูตรสถานศึกษาที่เชื่อมโยงกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการเล่นดนตรีพื้นเมือง และสามารถเผยแพร่ผลงานเป็นที่ยอมรับสู่สาธารณชน เป้าหมายโรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่เชื่อมโยงกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจครูนำหลักสูตรสถานศึกษาที่เชื่อมโยงกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจไปใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้นักเรียนมีทักษะในการเล่นดนตรีพื้นเมือง และสามารถเผยแพร่ผลงานเป็นที่ยอมรับสู่สาธารณชน ครูผู้รับผิดชอบงานหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนวัดสุวรรณากร ได้เข้ารับการอบรมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการเชื่อมโยงหลักสูตรสถานศึกษากับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจ จากนั้นขยายผลให้กับครูทุกคนในสถานศึกษาเพื่อสร้างการรับรู้ร่วมกันเกี่ยวกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจ และจัดทำหลักสูตรที่เชื่อมโยงกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจ เพื่อบูรณาการโมดูลของกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจกับหลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษาเพื่อขออนุมัติจากคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดปัตตานี จากนั้นครูนำหลักสูตรสถานศึกษาที่ผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมมาใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนการสอนสู่ห้องเรียน ผลการดำเนินการ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ผู้เรียนได้รับความรู้ผ่านกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้ และสร้างชิ้นงานตามที่ครูผู้สอนกำหนด ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูได้นำหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำนวัตกรรมหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจ โดยเชื่อมโยงหลักสูตรสถานศึกษากับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กรอบที่ 3 ความหลากหลายมรดกทางวัฒนธรรมโมดูลที่ 15 ดนตรีรองเงง ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชนเครือข่าย จากการเรียนและฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอของนักเรียนส่งผลให้วงอาเนาะบูหลันได้ไปเผยแพร่ผลงานตามหน่วยงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โดยการมีส่วนร่วมการสนับสนุนของชุมชนเป็นอย่างดี ทำให้ผลงานเป็นที่ยอมรับเชิงประจักษ์ต่อชุมชน บทสรุป การนำกรอบหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง สามารถสื่อสารได้หลายภาษา เคารพวัฒนธรรมที่แตกต่าง ดำรงชีวิตในสังคมพหุวัฒนธรรม มีอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของชาวปัตตานีสะท้อนผ่านผลงานและการนำเสนอของผู้เรียน ซึ่งส่งเสริมให้มีทักษะการประกอบอาชีพ และให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในถิ่นฐานบ้านเกิดของตนเอง ข้อเสนอแนะในเชิงการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม 1. นำนวัตกรรมหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 2. นำนวัตกรรมหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะในศตวรรษที่ 21 3. นำผลการเรียนรู้ที่เกิดจากนวัตกรรมหลักสูตรสถานศึกษาร่วมกับกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจไปพัฒนาชุมชน เพื่อให้เกิดความยั่งยืนและทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม